นี่ค่ะสวนสัตว์ lion park จังหวัดอยุธยาค่ะ
ดูทำลิ้นเลยว่ามันยั่วยั่ว
เฮ้ย
ให้แตะลิ้นกัน มันแตะลิ้น อุ้ยมันดึงแรงอยู่เป็นไงล่ะ
เฮ้ยหายใจแรงมาก
ยั่วอ่ะยั่วยั่วยั่วหน่อยสิ ก็ให้เขาที่ตัวน้อย
นี่มีเสียงด้วยนะคะ
อายะลองให้ดูยะอายะลองดิ นี่ครับ ไปลองดู
ปอนตัวนี้มีเสียงด้วย
มันยั่วไม่ไหวแล้วเงียบเงียบโอ้ยมันลิ้นหดได้ด้วยวันดูดิ ถ้าหิวก็ไม่ให้แล้ว
ให้ให้ให้จริง เฮ้ยเฮ้ยปอนเอาไว้ก่อน
หมดละไปหมดได้ที่เราละ
มันสังเกตสี
ถามว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น่าอะไรไป
อย่าพึ่งนะ เปิดมีแล้วอย่าพึ่ง
ดูดแรงเราเลยว้าวเอาหลุดไปแล้ว
บอกเขาเลยหลุดแล้ว
มันหลุดอ่ะยังไม่ได้ทำเลย
ไปบอกเขายังไม่ได้ให้เลย ปอนล่อหน่อย
อะไรไม่ได้โยน ปลายเข้มไหนวะ โอ้โหแล้วหัวมุดกันตรงนี้หมดเลย
ตกใจ
สะดุ้งก็ไปปากสะดุ้งเลย
นี่นะคะ ปลาช่อนอเมซอนกับปลาจระเข้นะคะตัวใหญ่พอๆกับคนเลยค่ะ
สะดุ้งเหรอ เนี่ยปลายเข้มาบอกไม่ใช่นี่มันปลา
นี่นะคะดูวิธีการให้อาหารเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
อ่าค่ะได้เลยค่ะ
อย่าตกกระจายแล้วถ้าตกกระจายปุ๊บมัน
ว่าแล้วดึงขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวเราก็จะว่า
เอ้ยเรียบร้อยค่ะ
มันตั้งท่ากระโดดดิ
เอาดิ อันนี้จระเข้น้ำเค็มนะคะพี่อื้อ
เจ็บคงมีแสบบ้างแหละเมื่อกี้
โดดสูงมากนะคะ
โดดจริงโดดจริง
โดดจริงโดดสูงนะคะดุด้วยนะคะ
โดดจริงโดดจริง ก็เพิ่งโดนเลยอ่ะทีเดียวอ่ะ นี่ดูก่อนเนี่ยดูนี่
ชาร์จแล้วพี่กรณ์ชาร์จชาร์จ
นี่ดูดิดูดิดูจริงอ่ะ
อุ้ย โอ้ยนี่นะคะ
หน้าตามันแค้นมากนะ
สวนสัตว์นะคะอยุธยาไลออนพาร์คนะคะสูงมาก
ดูดิดูดิมันโดดจริงอ่ะ
โดดสูงมากนะคะจระเข้พันธุ์นี้
ฮะ
เป็นจระเข้น้ำเค็มนะคะอืม
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บเอาเปรียบตัวบ้าง
ตัวใหญ่ปอตัวใหญ่มาแล้ว
ไหนตัวใหญ่เลย
นู่นกำลังเดินขึ้นอยู่นะ
มัน
นู่นเดินขึ้นอยู่
ลองดูพี่ตัวใหญ่มันกระโดดได้ไหมมันก้นพุงแล้ว ลองดูดิก้นพุงเปล่า โดดไม่สูง ไอ้พวกปลาตัวน้อยอยู่ พวกมันเนียนด้วย มันเนียนจริงอ่ะเนี่ยมันที่หยอดหยอดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อุ๊ย
เห็นไหมหยอดหยอดเดี๋ยวดิ เนี่ยมาอยู่ปากมือแล้ว
เอาเชี่ยว
โอ้มันนั่นก็เลยกูไม่ปล่อยเลยทีเนี้ย
เอาดิ
ไม่ได้พี่
ดึงแบบกระตุก โอ้ยยัง <laughs> อันนี้นะคะเป็นน้ำเค็มเป็น alligator ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะตัวนี้ดุมากนะคะ ดุมากๆ อุ้ยอุ้ย
จริงว่ะ จริงว่ะ อืมอ้าว
ปอลองเอามาแหย่น้ำเค็มนี้ บ่อนี้นะคะเป็นบ่อจระเข้น้ำเค็มนะคะดุมากนะคะ ดุมากนะคะนี่ น้ำเค็มจะมีขนาดตัวเล็กกว่าจระเข้ไทยน้ำจืดนะคะจระเข้น้ำจืด
บอกมันกระโดดงับเลย เฮ้ยมันตั้งท่าจริงว่ะว่าน
เฮ้ยพึกแบบ
วันดูนะ ดูดิ เฮ้ย กระโดดสูงขนาดไหนวะ
สูงมากอ้วนอย่าเอามือหย่อนลงไปเด็ดขาดนะ
มันกระโดดนะมันกระโดดนะตัวนี้
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
แรงแรงตัวนี้แรงไอ้ตัวนี้แรง มันกระโดดเออมันกระโดดจริงว่ะดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกระโดดจริง
เฮ้ย ไวมากนะคะ อุ้ย พึกฝั่งนี้พึกฝั่งนี้ แม่ดูด้วย
ทำหน้าตัวเองเมื่อกี้มันยังไม่ยังไม่หลงเลย ไอ้นี่โดนช่วยจมูก
เออปอนต้องวิ่งลากลากมันเหมือนตกเบ็ดอะ มาแล้วตัวใหญ่กลับแล้ว ปอนต้องลากเหมือนตกเบ็ด อ้วนอย่าเอามือออกลูกเออ มาแล้วค่ะจระเข้นะคะ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ โอ้โอ้ดูนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ตกจระเข้นะคะ ตัวไหนหิวเขาก็จะขึ้นมา นี่มาอีกตัวแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะโอ้ อ้วนอย่าเอามือไปออกมาไกลมาก
ระวังกระชากนะระวังมันกระชากไม้อยู่นะระวัง
เอ้า เอ้าเรียบเรียบร้อยเรียบอุ้ย นี่ เสียงงับนะรุนแรง และงับดังมากเลยค่ะ อันนี้บ่อจระเข้น้ำจืดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะให้อาหารจระเข้กันนะคะ เยอะมาก ก็เขาก็จะมีกฎนะคะ ห้ามยื่นสิ่งของลงหรือห้ามปีน แล้วก็ให้ผู้ปกครองดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าจระเข้นะคะ จะสามารถ กระโดดได้สูงมากเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะคะ สวนสัตว์ lion park จังหวัดอยุธยาค่ะ นี่นะคะ เอาตบกับพื้น มาแล้วค่ะ ตบกับพื้นก่อนปอนตบกับพื้น นี่นะคะ เป็นเสือนะคะ ตัวเมียนะคะ นี่หิวมากเลยค่ะ แต่เขาเลี้ยงดีนะคะที่นี่ อ่ะดูค่ะดูค่ะ ดูวิธีการให้อาหาร อ้าวโอ้
มันจะกินอะไรคนนั้นก่อนวะ
โอ้ โอ้ ดูค่ะ โอ้
อ้าว ไหนบอกให้มันยังไงให้มันยังไงอ่ะ
ข้างบนน้องข้างบนข้างบนข้างบน
เอาตรงนี้เหรอ อ่า
นี่ค่ะ เอาแล้ว โอ้ ว้าว
แรงตกสุดยอดเลยว่ะ
อีกไม้หนึ่งนะคะ ให้อาหารน้องอ้วนยื่นเข้าไปอีก
ยื่นมาหน่อยยื่นยื่นไปหน่อย ดูมันตบนะ
ดึงออกมาดึงออกมาอ้วนสู้มันสู้มันอ้วนสู้มาสู้
บี้เลยอะดูไก่บี้เลยดูดิ
สู้